สติกเกอร์แมวซื่อบื้อมีจำหน่ายแล้วที่ LINE Store สำหรับใครที่กดติดตามช่องแมวซื่อบื้อแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมเกลียดการอาบน้ำแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคือผมเกลียดการอาบน้ำในช่วงของหน้าหนาวน่ะคือในช่วงหน้าหนาวเนี่ยการอาบน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนกลัวเพราะว่ามันหนาวมากไม่ได้กลัวตอนที่กำลังอาบน้ำนะแต่จะกลัวตอนที่อาบน้ำเสร็จแล้วตัวยังเปียกๆคือเมื่อลมพัดมาเนี่ยสั่นสะท้านไปทางร่างกายผมเคยแบบว่ายืนตัวสั่นแล้วก็ฟันกระทบกันกึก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 ขนาดนั้นเลยเพราะสาเหตุนี้เนี่ยทำให้ผมเกลียดการอาบน้ำในช่วงฤดูหนาวเพราะมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆผมเคยที่ยืนอยู่หน้าฝักบัวแล้วก็ไม่ยอมเปิดน้ำสักทีเสื้อผ้าก็ไม่ได้ถอดมัวแต่ยืนทำใจว่าจะเอายังไงดีเพราะถ้าไม่อาบน้ำเนี่ยตัวก็จะเหม็นอีกแล้วก็มีกลิ่นตัวถึงแม้เราจะอัดน้ำหอมไปแค่ไหนกลิ่นมันก็ยังอยู่แถมยังรู้สึกไม่สบายตัวอีกต่างหากและที่สำคัญเมื่อถูกจับได้เนี่ยว่าเราไม่ได้อาบน้ำเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ดูซกมกในสายตาคนอื่นทันทีก็มันหนาวนี่หว่าและอีกอย่างก็คือพอไม่ได้อาบน้ำเนี่ยผมก็จะไม่ได้สระผมด้วยผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นแบบผมหรือเปล่านะคือผมจะสระผมก็ต่อเมื่อผมอาบน้ำเท่านั้นจะไม่มีแบบอยู่ๆก็มาสระผมโดยที่ไม่ได้อาบน้ำแล้วคือการที่ผมไม่ได้อาบน้ำเนี่ยมันทำให้ผมก็ไม่ได้สระผมไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวผมมันก็จะมันแผลบเลยหัวมันไม่พอยังหัวแบนลีบอีกดูไม่มีวอลลุ่มซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยคูลเท่าไหร่บางทีมองเห็นหนังหัวเลยด้วยซ้ำเพราะเป็นคนผมบางแล้วการที่ไม่ได้สระผมเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือหัวเหม็นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผู้ชายหลายๆคนนะเพราะผมผู้ชายมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงผู้หญิงจะแคร์เรื่องนี้มากยิ่งเวลาไปกินหมูกระทะหรือว่าไปร้านปิ้งย่างเนี่ยจะต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมไปกินร้านสุกี้กับแฟนแล้วคือควันในหม้อสุกี้เนี่ยมันก็ลอยไปฝั่งแฟนผมแฟนก็เลยขอสลับที่นั่งกับผมผมก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอสลับกันแล้วเนี่ยควันมันก็ยังตามไปอยู่ฝั่งแฟนผมอยู่ดีซึ่งอันนี้มันก็ช่วยไม่ได้ละจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกินอยู่ได้ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงครึ่งพอกินเสร็จผมกับแฟนก็เดินกลับมาขึ้นรถสิ่งแรกเลยที่ผมปิดประตูรถแล้วก็ทักแฟนก็คือกลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นยังกับอะไรตายแฟนก็บอกว่าจริงด้วยได้กลิ่นเหมือนกันทำไมมันเหม็นอย่างนี้ก่อนที่ลงรถเนี่ยยังไม่มีกลิ่นนี้เลยอยากรู้ว่ากลิ่นมันมาจากไหนผมก็พยายามมองหาที่มาของกลิ่นทั้งใต้เบาะรถใต้พรมเช็ดเท้าหน้าคอนโซลรถก็ไม่เจอที่มาของกลิ่นแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือตอนที่ผมออกมาเปิดที่หน้าคอนโซลรถเนี่ยผมไม่ได้กลิ่นอะไรเลยคือพอออกมานอกตัวรถเนี่ยผมก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นละผมก็ว่ามันแปลกๆทีนี้แหละผมเริ่มสงสัยในตัวแฟนแล้วผมก็เลยกลับเข้าไปในรถผมก็กลับไปเปิดประตูรถพอดึงประตูรถเปิดมาเท่านั้นแหละกลิ่นกระทบหน้าผมเต็มๆแทบจะเป็นลมตรงนั้นผมก็บอกแฟนว่าตัวเขาว่าเขารู้ที่มาของกลิ่นแล้วแฟนก็ถามที่ไหนหรอผมก็เลยเอื้อมตัวไปดมผมแฟนเท่านั้นแหละชัดเลย จมูกผมแทบตัน เหมือนประสาทการดมกลิ่นของผมเนี่ยมันดับไปเลย มันเหมือนผมดมกลิ่นอะไรที่มันเข้มข้นมากๆ เหมือนเชื้อน้ำหอมยังไงอย่างนั้น แต่มันไม่หอมไง ผมแทบอ้วก แล้วก็บอกแฟนว่ากลิ่นมันมาจากหัวเธอนั่นแหละ แฟนผมก็งอแงไม่ยอมรับว่ากลิ่นมันมาจากหัวเธอจริงๆ มันจะไม่มีกลิ่นได้ยังไงล่ะ ลมควันไปตั้งชั่วโมงครึ่งขนาดนั้น แล้ววันนั้นเนี่ย คือผมจะต้องรับแม่กลับบ้านด้วย ผมก็ไปรับแม่ พอแม่เปิดประตูขึ้นรถมาเท่านั้นแหละ สิ่งแรกที่แม่พูดก็คือ กลิ่นอะไร แฟนก็นั่งเงียบ ผมก็เลยบอกแม่ว่า เดี๋ยวโบลงจากรถกลิ่นมันก็หายไปเองแม่ โบก็หยิกผมหนึ่งจึก คือปกติผมก็กวนตีนแฟนเล่นอย่างนี้แหละ ผมจำได้เลยว่ามันเป็นการขับรถที่ทรมานมาก มือขวาต้องจับพวงมาลัย มือซ้ายปิดจมูก แล้วคือจริงๆแล้วระยะทางจากร้านสุกี้กลับไปที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันเลย แต่ว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่นานมากๆ มันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมอยากให้แฟนรีบลงจากรถ แล้วก็ถึงหน้าบ้านแฟน พอแฟนผมลงจากรถเนี่ย เออกลิ่นมันก็หายไปจริงๆ ผมก็บอกแฟนว่ารีบไปสระผมด่วนๆเลย ลงแชมพูให้เยอะๆ แฟนผมก็เบะปากแล้วก็เดินเข้าบ้านไป พอพูดถึงเรื่องกลิ่นแล้วเนี่ย มีอีกเรื่องนึงเลย ที่ผมไม่มีวันลืม นั่นก็คือสมัยฝึกงานปีสาม ผมไปฝึกงานเป็น Service Engineer ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ย่านพระรามเก้า วันนั้นเป็นวันที่ผมจะต้องเข้าไป Maintenance ที่โรงงาน ซี พี ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์ อยู่ที่สระบุรี ผมก็ไปกับเพื่อนอีกสองคน โดยนั่งรถพี่ที่ทำงานไป ซึ่งพี่ที่ทำงานคนนี้เนี่ย ผมขอเรียกว่าพี่อ้วนแล้วกัน เพราะว่าแกตัวอ้วน มันเป็นการนั่งรถที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่ผมเคยเกิดมา คือพี่อ้วนเนี่ย แกมีชื่อเสียงด้านการขับรถมาก ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเรียกว่าเป็นชื่อเสียมากกว่า คือพี่อ้วนเนี่ย แกจะเป็นคนที่ติดเหล้า แล้วก็เป็นคนที่นอนดึก อย่าเรียกว่านอนดึกเลย นอนเช้าเลยแล้วกัน ตีสองตีสามเนี่ยจะเป็นเวลานอนของแก แล้วทีนี้เนี่ยพอเวลาแกมาขับรถเนี่ย ซึ่งเป็นการขับรถทางไกล แกก็จะมีอาการหลับใน คือไอ้การหลับในเนี่ยก็น่ากลัวแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ เวลาที่แกหลับในเนี่ย แกจะไม่ให้ปลุก เหมือนอารมณ์ประมาณว่า เอ้ย แกขับไหว ไม่ต้องมายุ่ง แล้วคือแกก็จะเป็นคนที่แบบดุๆ ไอ้ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ไม่กล้าปลุก ก็ต้องยอมนั่งหวาดเสียวอยู่กับแกอย่างนั้น คือกว่าจะถึงสระบุรีเนี่ย ผมกับเพื่อนแทบบ้าไปเลย นั่งเสียวมาตลอดทาง คือลงจากรถนี่แทบไม่มีแรงเดิน พอถึงหน้าโรงงาน สิ่งแรกที่ตีเข้ามาใส่หน้าผมเลยก็คือ กลิ่นอาหารสัตว์ ซึ่งมันเหม็นมากๆ จะยืนเอามือปิดจมูกก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะโดนพี่อ้วนด่า ผมก็ได้แต่ยืนทำจมูกฟุดฟิตฟุด สักพักพี่อ้วนบอกให้เดินตามมา ผมกับเพื่อนก็เดินตามแกไปโดยไม่ได้คิดอะไร แกก็เดินเข้าไปค่อยๆลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น ไอ้กลิ่นอาหารสัตว์เนี่ยมันก็ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนผมทนไม่ไหวจะต้องหายใจทางปากแทน พอเดินมาถึงด้านในสุดพี่อ้วนก็หยุด ซึ่งจุดที่พี่อ้วนหยุดเนี่ย มันก็คือจุดที่ผมกับเพื่อนจะต้องมา maintenance เครื่องมือ แล้วมันก็เป็นจุดที่เป็นต้นตอของกลิ่น คือถ้าอ้วกได้นี่ผมอ้วกไปแล้ว และคือวันนี้เนี่ยจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็น ซึ่งถ้าเป็นเรื่องแดดเนี่ยหรือเรื่องเหงื่อออกเนี่ยผมไม่กลัวนะเพราะรอดอก็เจอมาหมดแล้ว แต่นี่มันเป็นเรื่องกลิ่น แล้วคือจะต้องอยู่กับกลิ่นอย่างนี้ทั้งวัน มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆ จากนรกนี่ชิดซ้ายไปเลย ด้วยการที่มันเป็นไฟบังคับผมกับเพื่อนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการก้มหน้าก้มตาทำงานไป ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ซึ่งก็เป็นเวลาแปดชั่วโมงที่ผมต้องอยู่กับกลิ่นเหม็นๆนี่ แล้วก็ถึงเวลากลับบ้าน จบเรื่องกลิ่นก็ต้องมานั่งเกร็งกันบนรถของพี่อ้วนต่ออีก นี่มันวันอะไรวะเนี่ย พอกลับมาถึงที่ออฟฟิศผมก็นั่งรถเพื่อนเพื่อมาต่อรถเมล์ เพื่อจะนั่งกลับบ้านอีกทีนึง ไอตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คือลืมไปเลยว่าเราอยู่กับกลิ่นเหม็นๆมาทั้งวันตั้งแปดชั่วโมง ผมก็เริ่มที่จะเห็นท่าทีแปลกๆของคนที่ยืนรอรถเมล์ เหมือนพวกเขาจะพยายามถอยห่างจากผมซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็รอรถอยู่หลายคัน ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเวลาเลิกเรียนพอดี รถมันก็ค่อนข้างจะแน่นทุกคัน ผมโบกรถเมล์อยู่หลายคันก็ไม่รับผม จนกระทั่งแจ็คพอตผมไปโบกรถแอร์ แล้วเขาดันจอดรับผม คือถ้าเป็นรถเมล์เนี่ยกลิ่นมันก็ยังระบายใช่ไหมแต่พอเป็นรถแอร์เนี่ยมันเหมือนเป็นที่ปิดเท่านั้นแหละ สายตาทุกสายตาบนรถแอร์มองผมเป็นสายตาเดียว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะ ก็คิดว่าเอ้ยมองทำไมวะ แล้วโชคดีที่รถแอร์คันนี้มันว่างผมก็เลยไปนั่งอยู่หลังเด็กคนหนึ่งซึ่งมากับแม่ ไอช็อตนี้แหละที่ทำให้ผมรู้ตัวคือพอผมเดินผ่านเด็กแล้วก็มานั่งเนี่ย เด็กก็พูดขึ้นมากับแม่เลยว่า แม่พี่เขาไม่ได้อาบน้ำเหรอทำไมตัวเหม็นอย่างนี้แล้วก็หันมามองผมเอามือปิดจมูก ผมนี่แทบอยากจะเอาหัวมุดดินตรงนั้นเลย คืออายมาก แล้วก็ดิ้นไปไหนไม่ได้ด้วยคือใจหนึ่งก็อยากจะลงรถนะแล้วก็ไปหารถคันใหม่ แต่คือจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็ถ้าไปหาคันใหม่เนี่ยคงรออีกนาน ก็เลยตัดใจ อยู่ให้เขาด่าอย่างนี้แหละ มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ซึ่งณวินาทีนั้นผมอยากจะบอกว่าผมสงสารคนรอบข้างตัวผมมากเลยที่ต้องมานั่งดมกลิ่นอาหารสัตว์ในรถเมล์แต่ผมทำอะไรไม่ได้ ผมก็รอจนกระทั่งถึงป้ายรถเมล์บ้านผมผมก็รีบลงอย่างไว กลับมาเรียกได้ว่าชุดทั้งชุดที่ใส่ไปวันนั้นเนี่ยแทบจะต้องทิ้งเลยเพราะกลิ่นมันติดมาก และนั่นก็เป็นเรื่องน่าอับอายที่สุดในชีวิตผมเรื่องนึง แต่เอาจริงๆผมว่ากลิ่นอะไรมันก็ไม่เท่ากลิ่นปาก คือกลิ่นปากเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่แบบเสียบุคลิกมากๆ อย่างเรื่องกลิ่นตัวยังไม่เท่าไหร่นะ เข้าใจกันได้ แต่คนที่มีกลิ่นปากเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างเนี่ยไม่อยากจะเข้าใกล้ไม่อยากจะคุยด้วย ซึ่งมันก็ทำให้คนที่พูดเนี่ยเสียเซลล์ไปเลย บางคนนี่คือแบบแต่งหน้ามาซะสวยเลยนะ แต่พออ้าปากพูดเท่านั้นแหละ แทบอยากจะหันหน้าหนี แล้วเรื่องของเรื่องก็คือ คนที่มีกลิ่นปากเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวด้วย เพราะว่าคนรอบข้างไม่กล้าบอก คือถ้าเป็นคนที่ไม่สนิทกันมากพอเนี่ย เขาก็จะไม่กล้าบอกกันหรอก และการที่ไม่บอกเนี่ย มันก็ทำให้คนคนนั้นไม่รู้ตัว แล้วก็ไปพูดกับใครต่อใครทั้งๆที่มีกลิ่นปากอย่างนั้น น่าสงสารชะมัด และการที่เราอยากจะกำจัดกลิ่นปากเนี่ยก็ทำได้ด้วยยากด้วย เพราะว่ากลิ่นมันมาจากหลายหลายอย่าง อย่างเช่นบางคนแปรงฟันแล้วเนี่ยก็ยังมีกลิ่น เพราะมันมาจากในลำคอ บางคนก็ต้องกินน้ำตามลงไปเพื่อให้กลิ่นมันหาย คือสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นส่วนที่ดูแลยากมากๆส่วนหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงรอติดตามชมคลิปหน้ากันนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย